อาจารย์เสรีครับขณะนี้เนี่ยมีผู้คนกำลังเป็นห่วงบ้านเมือง
ใช่
ที่ว่าที่อาจจะเกิดวิกฤตและก็เกิดความรุนแรงเกิดขึ้นได้ในประมาณกลางเดือนนี้
ครับ
คำถามก็คือว่า เราจะเรียนรู้จากสงครามเมื่อเกิดขึ้นเมื่อเดือนเมษายน เพื่อที่จะไม่ให้มันเกิดขึ้นอีกได้อย่างไร
คือให้ประวัติศาสตร์อย่าซ้ำรอยใช่ไหม
ครับถ้างั้นเราลองย้อนไปดูบทเรียนในอดีตตอนสงกรานต์
ได้
ไม่ถึงปีที่ผ่านมา
กลุ่มคนในนามแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติ จัดชุมนุมใหญ่ที่ท้องสนามหลวงและเคลื่อนขบวนไปยึดถนนหน้าทำเนียบ ประกาศชุมนุมให้รัฐบาลและโค่นล้มบุคคลในสถาบันที่อยู่นอกเหนือการเมือง พันตำรวจโททักษิณ ใช้ระบบวิดีโอลิงก์และโทรศัพท์ทางไกลเข้ามาปราศัยกับผู้ชุมนุม มุ่งโจมตีศาลยุติธรรมของประเทศ ทำลายความน่าเชื่อถือของรัฐบาล 8 เมษายน 2552 แกนนำจัดชุมนุมใหญ่หน้าบ้านสีเสาเทเวศกล่าวหาว่าอยู่เบื้องหลังรัฐประหาร 19 กันยายน 2549 เป็นตัวแทนของระบอบที่ต้องถูกล้มล้างออกไป ท่าทีและวิธีการเคลื่อนไหวของการชุมนุม อยู่ภายใต้การชี้นำสนับสนุนและสั่งการของแกนนำ อาศัยสถานีโทรทัศน์และวิทยุในเครือข่ายของแกนนำเป็นเครื่องมือปลุกระดมทั่วประเทศ และได้ยกระดับความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆในที่สุด สภาพของการชุมนุมก็เปลี่ยนแปลงไป ไม่สามารถกล่าวอ้างได้ว่าเป็นการใช้สิทธิการชุมนุมและการแสดงความคิดเห็นอย่างถูกต้องตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยอีกต่อไป การชุมนุมปิดล้อมเพื่อทำร้ายนายกรัฐมนตรีบริเวณสี่แยกเมืองพัทยา การใช้รถแท็กซี่ปิดเส้นทางการจราจรสำคัญหลายแห่งในกรุงเทพมหานคร โดยเฉพาะบริเวณรอบอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ทำให้ประชาชนทั่วไปและผู้ป่วยในโรงพยาบาลได้รับความเดือดร้อนรุนแรง การประกาศจัดทีมไล่ล่าตัวนายกรัฐมนตรี
ไปที่พัทยา เพราะที่นั่นคือจุดแตกหัก เราจะปล่อยรัฐบาลอภิสิทธิ์ให้หลุดไปจากเมืองพัทยาไม่ได้อีกต่อไปแล้ว
การบุกไปขัดขวางการประชุมอาเซียนและประเทศคู่เจรจาที่เมืองพัทยา ทำให้การประชุมที่เป็นผลประโยชน์ส่วนรวมของชาติต้องยุติลงเพื่อรักษาไว้ซึ่งความปลอดภัยของผู้นำประเทศที่เข้าร่วมประชุม
เรารับภารกิจขึ้นมาวันนี้ก็คือเราจะทำให้มันเป็นข่าวว่าสถานการณ์ตึงเครียดเพื่อไม่ให้ทูตประเทศต่างๆเมื่อเขาเห็นว่าตึงเครียดเขาก็ไม่ประชุมเมื่อเขาเลิกประชุมเราจบภาระหน้าที่
เกิดความเสียหายร้ายแรง การหารือร่วมกันแก้ปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจหยุดชะงัก และทำลายความน่าเชื่อถือของประเทศชาติ ซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งในภาวะวิกฤตเศรษฐกิจโลก
ทุกชีวิตของคนเสื้อแดง ได้กระทำการในสิ่งที่ว่ายิ่งใหญ่มากได้พิชิตการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนไปเรียบร้อยแล้วพี่น้องที่เคารพ
อย่ากลับบ้านมือเปล่า
ยุทธวิธีรุนแรงของแกนนำผู้ชุมนุมในลักษณะนี้ ถูกสังคมต่อต้านอย่างหนัก แต่ได้รับการสนับสนุน
เราต้องไม่ถอยครับ
และชื่นชมจากพันตำรวจโททักษิณและแกนนำบนเวที
มีแต่บุกครับไม่มีถอยครับ
มีการปลุกระดมยุยงส่งเสริมให้ประชาชนกระทำผิดกฎหมายก่อความวุ่นวายในบ้านเมือง ทำให้สถานการณ์ยิ่งบานปลายขยายความรุนแรงยิ่งขึ้น
มึงประกาศภาวะฉุกเฉินกูชอบเพราะมันยิ่งทำให้พี่น้องเครียดแค้นมากแล้วทีนี้มึงเอ๋ยกูจะได้ปิดกรุงเทพทั้งเมืองกูจะได้ปิดกรุงเทพทั้งเมือง
หลังประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินขั้นร้ายแรง
สถานการณ์ของการชุมนุมในปัจจุบันนั้น ไม่ใช่เป็นการใช้สิทธิเสรีภาพ
ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
ตามรัฐธรรมนูญอีกต่อไปแล้ว
และปริมณฑล แกนนำผู้ชุมนุมได้ปลุกปั่นยุยงนำกำลังกลุ่มคนเสื้อแดงบุกรุกเข้าทำร้ายเจ้าหน้าที่บ้านเมืองภายในกระทรวงมหาดไทย ลงมือประทุษร้ายมุ่งหมายเอาชีวิตนายกรัฐมนตรีและคณะผู้บริหารประเทศ
เราจะปิดล้อมศาลากลาง และเราจะไล่ล่าอภิสิทธิ์
ตามหาอภิสิทธิ์ให้เจอวันนี้ ตามหาไอ้เทพให้เจอ ตามหาไอ้ห้อยให้เจอ แล้วจับมันมาที่นี่ครับ และก็ผูกคอคนได้เหมือนกันเลยและก็ผูกคอคนได้เหมือนกันเลย
นายนิพนธ์พร้อมพันธ์ถูกทำร้ายอย่างป่าเถื่อน เจ้าหน้าที่รัฐถูกจับไปเป็นตัวประกันอย่างอุกอาจ สถานีโทรทัศน์ดีสเตชัน ยังคงถ่ายทอดการชุมนุมโดยบิดเบือนข้อเท็จจริงของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพร้อมปลุกระดมสร้างความฮึกเหิม
เราต้องมีเหล็กแป๊บมีก้อนหินและต้องมีปืนด้วยและต้องมีปืนด้วยและต้องมีปืนด้วย
พันตำรวจโททักษิณยังคงโทรศัพท์เข้ามาปราศัยปลุกระดมการชุมนุมและสนับสนุนการกระทำของแกนนำต่อไป
ผมแพ้ไม่ได้
เมื่อเขาต้องการให้แผ่นดินลุกเป็นไฟ จงสนองไอ้พวกนั้นมัน
วันที่ 13 เมษายน 2552 กองอำนวยการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินหรือกอช.เริ่มปฏิบัติภารกิจภายใต้พระราชกำหนดบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินเพื่อคืนความสงบเรียบร้อยให้กับบ้านเมือง ปฏิบัติการแรกเริ่มต้นที่สามเหลี่ยมดินแดง โดยกำลังทหารและตำรวจร่วมกันสลายการชุมนุม เพื่อเปิดเส้นทางจราจรที่กลุ่มผู้ชุมนุมยึดพื้นที่เอาไว้ ภาพที่พลเมืองดีบันทึกไว้จากมุมสูงทำให้เห็นชัดเจนว่า กลุ่มผู้ชุมนุมได้ใช้ระเบิดเพลิงขว้างเข้าใส่แนวป้องกันของเจ้าหน้าที่ และใช้รถแท็กซี่บุกตะลุยเข้าชนเจ้าหน้าที่ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะยิงปืนขึ้นฟ้าและเดินหน้าเข้ากดดันสลายการชุมนุม
ถ้าเมื่อไหร่ เสียงปืนแตก ทหารยิงประชาชน ผมจะเข้าไปนำพี่น้องเดินเข้ากรุงเทพทันทีผมจะเข้าไปนำพี่น้องเดินเข้ากรุงเทพทันทีผมจะเข้าไปนำพี่น้องเดินเข้ากรุงเทพทันที
เหตุการณ์ความวุ่นวายในกรุงเทพมหานคร วันที่ 13 เมษายน 2552 เป็นการกระทำตามยุทธวิธีของแกนนำผู้ชุมนุม ได้เพิ่มความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ กระทั่งลุกลามกลายเป็นการก่อความไม่สงบในบ้านเมือง พยายามสร้างสถานการณ์จลาจลกลางเมือง ก่อการใช้กำลังประทุษร้ายเพื่อล้มล้างอำนาจนิติบัญญัติอำนาจบริหารหรืออำนาจตุลาการของบ้านเมือง มีการนำรถบรรทุกแก๊สมาปิดถนนในบริเวณชุมชน ข่มขู่ว่าจะก่อวินาศกรรมร้ายแรง เสมือนหนึ่งจับชาวบ้านเป็นตัวประกัน จุดไฟเผารถเมล์ยางรถยนต์ใช้ระเบิดเพลิงโจมตีเจ้าหน้าที่รัฐ ใช้รถเมล์พุ่งเข้าชนเจ้าหน้าที่บ้านเมือง ทุบทำลายทรัพย์สินสาธารณะ คุกคามชีวิตของชาวบ้านในชุมชนต่างๆโดยไม่หยุดหย่อน
The Thai people really want.
แต่พันตำรวจโททักษิณผ่านสื่อต่างชาติควบคู่ไปกับขบวนการปล่อยข่าวลือในประเทศว่า ทหารฆ่าประชาชนเพื่อหวังซ้ำเติมสถานการณ์สร้างความแตกแยกในบ้านเมืองซ้ำอีก แต่แล้ว เมื่อนายก
A government that respects human rights, no extrajudicial killing,
รัฐมนตรีของประเทศไทย แถลงข้อเท็จจริงต่อสื่อนานาชาติ
no unaccountable death.
อดีตนายกรัฐมนตรีกลับต้องเป็นฝ่ายถูกตั้งคำถามโดยสื่อสากลระดับโลก ว่าเป็นผู้อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์จลาจลและความวุ่นวายที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเวลานี้ เพื่อจุดมุ่งหมายทางการเมืองอันเป็นผลประโยชน์ส่วนตัวหรือไม่
Do you feel some sort of responsibility for inciting this violence that we've seen in Thailand?
คำถามนี้ ก้องอยู่ในหัวใจของประชาชนคนไทยเช่นกัน ปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่รัฐ ไม่ได้ทำให้ผู้ชุมนุมเสียชีวิตเลยแม้แต่คนเดียว แต่การก่อเหตุของผู้ก่อการบางส่วน กลับพรากชีวิตของชาวบ้านผู้บริสุทธิ์ไป2 คน
เขาจะมาเผา จะมาเผาพื้นที่ของเราอ่ะพวกเราก็ไม่ยอมแม่ก็อยู่ด้วย แต่แม่เข้ามาก่อน แล้วเราก็คอยเรียกลูก ขอให้จบ ขอให้จบ ลูกใครใครอยากเสีย
เมษายน พุทธศักราช 2552 ช่วงเวลาที่ประเทศไทยกำลังต่อสู้กับวิกฤตเศรษฐกิจโลก กลับกลายเป็นช่วงเวลาที่คนไทยต้องเผชิญกับวิกฤตการณ์ทางการเมืองครั้งสำคัญ ประเทศไทยถูกผลักไปยืนอยู่บนปากเหวของการนองเลือด และสงครามกลางเมือง แต่ในที่สุดประเทศไทยก็ไม่พ่ายแพ้ เราสามารถก้าวข้ามสงครามกลางเมืองด้วยความเสียสละอดทนและความรู้สึกส่วนลึกที่ยังนึกถึงผลประโยชน์ส่วนรวมของประเทศชาติในจิตใจของคนไทยทุกคน ไม่ว่าจะใส่เสื้อสีใด
อาจารย์เสรีครับ เชื่อไหมว่าเดือนมีนาคมเมษาปีนี้เราจะก้าวข้ามความรุนแรงเหมือนกับที่เคยเกิดขึ้นแล้วเมื่อปีที่แล้ว
พี่ไม่อยากจะใช้คำว่าเชื่อ พี่ขอใช้คำว่าหวังได้ไหม นะคะ เพราะว่าจากที่เราดูกันไปเมื่อกี้ คนสั่งให้ไป
อืม
มีชัดเจน คนปลุกเร้าให้รุนแรงมีชัดเจน
อืม
คนสั่งให้ถืออาวุธ ไปด้วยมีชัดเจน
อืม
คนนำไปบุกตามที่ต่างๆทุกที่มีชัดเจน
อืม
การออกมากล่าวแสดงความยินดีปรีดาชื่นชมว่าเป็นชัยชนะ มีชัดเจน
อืม
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันทำให้เราถ้าเราใช้หลักวิมังสา แล้วก็ใช้การเรียนจาก ประสบการณ์
อืม
มันทำให้เราเป็นห่วง
คืออดีตที่ผ่านมาพฤติกรรมในอดีตทำให้เป็นห่วง
มันทำให้เราเป็นห่วง มีคนมาถามพี่ว่า เขาจะหาคนได้ล้านคนไหม
อืม
พี่ตอบไปว่าไม่ต้องไปถามว่ามันจะเป็นล้านหรือไม่เป็นล้าน
อืม
ประเด็นไม่ได้อยู่ที่จำนวน
อืม
ถ้ามาด้วยสันติอหิงสานะ มาสัก2 ล้านก็ได้3 ล้านก็ได้
อืม
ถ้าเป็นสันติอหิงสาจริง
ครับ
แต่ถ้าเกิดมาแล้วมีหิน มีไม้มีมีด มีขวดน้ำมัน มีประทัด มีไม้ขีด อันนั้นแค่มา 2,000 3,000 คนก็น่ากลัวแล้ว
แต่แสดงว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยเขาต้องการให้เกิดการเปลี่ยนแปลงต้องการให้มันเกิดกลียุคต้องการให้เกิดสงครามกลางเมืองต้องการวินาศกรรม แล้วจะได้มีการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง
คือเขาต้องทำทุกอย่างเพื่อที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ทำให้ คดีต่างๆหายไป
ทำให้เกิดสถานการณ์พิเศษอย่างที่เขาชอบพูด
ใช่คือสถานการณ์พิเศษมันจะทำให้อย่างเช่นหนึ่งมีการฉีกรัฐธรรมนูญ ถ้าเกิดฉีกรัฐธรรมนูญ50ปั๊บเนี่ย309ไม่มีปั๊บเนี่ยทุกอย่างจบเลยนะ
หมายความว่ามีรัฐประหารฉีกรัฐธรรมนูญ
ใช่
หรือว่าอย่างน้อยก็ยุบสภา
หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นการเปลี่ยนแปลง ที่จะทำให้สิ่งที่เขาไม่พอใจในเวลานี้จะหายไปเขาต้องการสิ่งเหล่านี้ใช่ไหมฮะ
ที่ผมเป็นห่วงเนี่ยก็คือว่า เขาบอกว่าเขาจะเอารถเข้ามาทั้งรถอีแตนทั้งรถกระบะรถปิกอัพ
อ่า
แล้วพอเข้ามาก็จะก่อกวนทำให้คนกรุงเทพเกิดความเดือดร้อน
อ่า อ่า
แล้วถ้าเกิดชุมชนหรือว่าคนเขารวมตัวกันเขาจัดตั้งเขาจะดูแลชุมชนของเขา แต่เมื่อเขาเห็นความเดือดร้อนและเขาถูกยั่วยุเขาทนไม่ได้ ในที่สุดก็ฟาดไปสักป้าบสองป้าบหรือว่าเกิดโป้งเข้าไป
ในที่สุดเกิดการปะทะกัน
พอเกิดปะทะมันก็เลยกลายเป็นสงครามกลางเมืองระหว่างประชาชนกับประชาชน
ฮะ เพราะฉะนั้นพี่ถึงวิงวอนไง อย่ามาเลย นะฮะอย่ามาเลยเพราะว่าสุดท้ายเราบอกว่าอย่าทำร้ายประเทศไทยอีกเลยอย่าให้ประเทศไทยจะต้อง มีการล้างผลาญอะไรกันอย่างนี้อีกเลย
ที่อาจารย์บอกว่าอย่ามาเลยเนี่ยสงสัยจะไม่ได้เพราะว่าฟังแล้วคงจะไม่สำเร็จ
ฮะ หรือถ้า
แต่ผมคิดอย่างนี้ ผมคิดว่าคนที่มาเนี่ยผมเชื่อด้วยความบริสุทธิ์ใจว่า อาจจะถึง 90% ที่รักสันติ แล้วก็มาเนี่ยเพราะคิด
ถ้ามาก็มาอย่างสันติ
เพราะเชื่อว่าสัก 90% ของคนที่มาเนี่ยเพราะเชื่อว่าผู้นำเนี่ยจะพาไปสันติ
เพราะฉะนั้นพี่ถึงไม่ห่วงจำนวนเป็นล้านไงพี่ห่วงสัก 2,000 3,000 คนเท่านั้นแหละ
และผมกลัวว่าแกนนำเนี่ยมันจะไม่นำไปสันติจริง เขาก็จะอ้างว่าบริเวณที่ทำเนียบหรือบริเวณที่ชุมนุมใหญ่เนี่ยสันติแต่เขาก็ส่งคนออกไป เป็นดาวกระจายไปตรงนู้นนิดไปตรงนี้หน่อย
แต่เขาก็ตีปลาหน้าใส่ไว้แล้วนะ ทุกครั้งที่เกิดอะไรเขาบอกอย่าได้โทษว่าเขา เป็นการสร้างสถานการณ์จากรัฐบาลหรือมือที่3 แน่นอน
ก็อย่างคราวที่แล้วคุณทักษิณก็บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดที่พัทยาเป็นเรื่องของคนอื่นที่สร้างสถานการณ์
แต่เสร็จแล้วพอเราดู VTR เมื่อกี้ ถามคนสั่งให้ไปมีไหม
ก็ไอ้กี้ ก็มีเป็นแถบเลยรวมทั้งอลิสมันนำเข้าไปใส่หมวกเดินอาด
คนนำเข้าไปเราก็เห็นคนสั่งให้ไปเราก็เห็นแล้วสั่งไปให้ไปทำอะไรเราก็รู้และเมื่อเสร็จแล้วเขามาประกาศชัยชนะใช่ไหม
ครับ
คนไม่เกี่ยวจะประกาศชัยชนะได้ยังไง เพราะฉะนั้นตรงนี้แหละมันเป็นประสบการณ์ที่เราเคยได้รู้ได้เห็น ทีนี้เจิมศักดิ์พี่มีข้อเสนอแนะอย่างนี้และวันนี้ยังวันอาทิตย์อยู่ยังมีเวลาอีกถึง5วัน
ครับ
นะฮะ พี่อยากให้คนกรุงเทพที่รวมตัวกันเป็นกลุ่มเป็นก้อน แสดงท่าทีของการไม่ยอมรับการกระทำที่รุนแรง
แสดงท่าทีออกมา
นะฮะ วิธีการแสดงท่าทีก็อย่างเช่น จัดอภิปรายได้ไหม นะคะ
แถลงการได้ไหม
ออกแถลงการได้ไหม ใน5วันที่เหลือเนี่ยแสดงท่าทีกันได้ไหม
ผมเห็นด้วยกับอาจารย์เสรีนะครับแล้วก็ผมเห็นว่าการที่ ชุมนุมหรือว่า ชุมชนทั้งหลาย
ฮะ
ขณะนี้รวมตัวกันเนี่ย
ฮะ
แต่ว่าหลายชุมชนนั้นยังเกิดความแค้นอย่างเช่นนางเลิ้งก็ดีเพราะคนเขาตาย
คืออย่าแค้นกันเลยไม่เอาละ
อย่าแค้น
อย่าแค้นอย่าชิงชังกัน
แล้วก็อย่าตกเป็นเครื่องมือของเขาถ้าเข้าปะทะแล้วเกิดความรุนแรงเกิดขึ้น
ตกหลุมพราง
ตกหลุมพรางเขาชอบผมได้รับจดหมายจากอดีตผู้ว่าสระแก้ว
ฮะ
ที่เคยใช้พระราชบัญญัติป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน แล้วก็บอกว่าคนที่มีอำนาจเนี่ยอธิบดีกรมหนึ่งในกระทรวงมหาดไทย
อันนี้พวกสาธารณภัย
รู้สึกว่า และอันที่สองก็คือผู้ว่ากทมและผู้อำนวยการเขต
ฮะ
ถ้า มีจัดตั้งหรือว่ามีเจ้าหน้าที่ไปทำงานร่วมกับชุมชนซะ
ฮะ
แล้วก็มีอำนาจถ้าเกิดเหตุก็มีอำนาจที่จะคลี่คลายสถานการณ์หลายๆอย่าง
ฮะ
อันนี้จะทำให้ชุมชนไม่โดดเดี่ยวแล้วก็มีระบบในการป้องกันที่เป็นระบบตามกฎหมายด้วย
ซึ่งรอบนี้เนี่ยพี่เห็นว่ารัฐบาลก็เตรียมการดีพอสมควร
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าจะเตรียมการให้ดีกว่านี้ก็คือลองมองดูกฎหมายทุกช่องทางไหนๆเราจะพูดถึงคำว่านิติรัฐกันแล้วทางใดที่ทำได้เนี่ยอยากให้ทำให้ครบนะอย่างที่เจิมพูดนั่นแหละว่า อย่าให้ชาวบ้านเดียวดาย
ครับ
อย่าให้ชาวบ้านวิตกว่าเขาจะต้องสู้ด้วยความด้วยตามตัวเองลำพัง
ครับ
นะฮะให้เห็นว่ารัฐเนี่ยรับรู้นะฮะแต่เราขอยืนยันว่าอย่าชิงชังกัน
ครับ
ขออะไรก็ขอกันอย่างสันติ
ครับ
นะฮะชุมนุมกันอย่างสันติ